วันหยุดสั้นๆแบบนี้ถ้าไม่อยากขับรถไปไกล เอมมี่ขอพา Jaecoo อี วี ไฟว์ คันนี้ออกมาชิลๆที่คาเฟ่สไตล์แคมปิ้ง ทริปนี้เอมมี่ไม่ได้พาแค่ Jaecoo อี วี ไฟว์ เท่านั้น แต่ยังพาความดุดันแบบล้ำๆกับชุดแต่งใหม่ล่าสุดอย่างชุดแต่งmacross บอกเลยว่ารถกับ location เนี่ยเข้ากันแบบสุดๆเลยละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งmacrossรอบๆคันกันแบบชัดๆว่าแต่ละจุดเนี่ยจัดเต็มขนาดไหน สเกิร์ตหน้าชิ้นใหญ่ดีไซน์ครอบจัดเต็ม เพิ่มมิติให้รถดูแน่นดุดัน ชิ้นงานเนี่ยก็ทำด้วยสีตามตัวรถตัดด้วยสีดำเงาค่ะ ตรงกลางเนี่ยก็เป็นสีบรอนซ์เทา มีตะแกรง ซี เอ็น ซี ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ลิขสิทธิ์macross บริเวณตรงกลางเนี่ยก็มาพร้อมกับแผ่นเพจลิขสิทธิ์แท้macross บอกเลยว่าไม่ใช่งานธรรมดาแน่นอน เพราะทำมาจากวัสดุคาร์บอนคุณภาพ สเกิร์ตข้างเนี่ยมาแบบ สาม ชิ้นค่ะ ชิ้นงานสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเงา มาพร้อมกับสติกเกอร์macross ที่ดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตมากๆ และแน่นอนว่าของแท้เนี่ยต้องมาพร้อมกับแผ่นเพจลิขสิทธิ์แท้ทุกชิ้นงานค่ะ ถัดขึ้นมาจะเป็นสติกเกอร์คอลเลคชันพิเศษคาดยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนไปถึงด้านหลังรถ ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับโลโก้macross เพิ่มความล้ำสมัยด้วยสติกเกอร์สีเขียว ส่วนด้านหลังเนี่ยก็เติมคำว่า Discover บอกได้เลยว่าด้านข้างจัดเต็มแล้ว ด้านหลังก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ในส่วนของด้านหลังก็จัดเต็มไม่แพ้กัน ชิ้นงานเนี่ยทำสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเงา มาพร้อมกับท่อคู่เรซินทรงเหลี่ยม ตกแต่งสไตล์ diffuser สีบรอนซ์ตรงกลางมีไฟทับทิมสะท้อนแสงช่วยเพิ่มความปลอดภัยตอนขับขี่ในเวลากลางคืน มีตะแกรง ซี เอ็น ซี ช่วยเพิ่มให้ชุดแต่งเนี่ยดูมีลูกเล่นมากขึ้น และยังมาพร้อมสติกเกอร์ลิขสิทธิ์แท้macross และแผ่นเพจลิขสิทธิ์แท้ที่เติมเต็มความเป็นเอกลักษณ์ของชุดแต่ง ปิดท้ายด้วยสปอยเลอร์สีดำเงา เรียบเท่ครบจบคุ้มในเซตเดียว และชุดแต่งนี้ดีไซน์ by Ter Studio วัสดุทำจาก เอ บี เอส แข็งแรงทนทานน้ำหนักเบา และยังมาพร้อมกับขอบยางในตัวลดการเสียดสีเพิ่มให้รถดูเนียนมากขึ้น และแน่นอนค่ะว่าทุกชิ้นงานเนี่ยรับประกันการผลิตตามมาตรฐานบริษัท ใครอยากได้ Jaecoo ไฟว์ EV ที่ล้ำกว่าดุดันกว่าและมีเอกลักษณ์แบบนี้ แน่นอนค่ะว่าชุดแต่งmacross คือคำตอบ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและผ่านเพจ ที เอ็ม ซี Drive S โปรดระวังของลอกเลียนแบบของแท้ต้องมีแผ่นเพจลิขสิทธิ์แท้macross เท่านั้นนะคะ ขอบคุณสถานที่สวยๆ อย่าง Camper Coffee and Bar ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe หรือติดตามพวกเรา TMC AUTOWORK ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย